น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
โอ้โหเดี๋ยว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 
ไอ้เบียร์เป็นนักแท็กเกอร์ใช่ป่ะ
เข้าใจปะ
ผมจะให้เบียร์เดินน
อย่าทำแบบนั้นเลยเชื่อผม
เอ้าก็คุณเป็นโนหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ำอ้าวผมเป็นโนหนึ่งไงแต่ผมเอ้ยอย่าแย่งปืนปาเกลเอ้ยอะไรวะน่ะเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวออกยังไงเนี่ย
ยิงก็ไม่ยิงอย่ามาแย่งปืนกู
เดี๋ยวเมื่อกี้ใครใคร
อย่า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 โอ้โหมึงเอาทุกอย่างเลยโอ้โห
เดี๋ยว
จะต่อเบียร์แต่ไม่เอาไม่ต่อ
อ๋อไม่เกี่ยวกับกู
I got supplies.
ไปเอาตรงนู้นใน
หาเบียร์
อะไรนะ
โกดังไป
อ๋อชงเสียว่ะชงเสีย
ไปเร็ว
ไม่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 
จริงๆพอพอพอ
กำลังนั่งอ่านคอมเมนต์อยู่ดีแล้วนะกลับ
เลิกตบละ คอมเมนต์อะไรวะ
อายุยี่สิบแปดค่ะอายุยี่สิบแปด
โอเคค่ะ เบียร์เอาคุณหกไหมคะ
ผมผมเอาได้ครับ
โอเคมากับเขานะ
อุ้ย
เอาคูณหกก็ได้เหรอ
เอาในระยะไกลไงแหม
โอเคครับผม
กูต้องมานั่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้
อยู่ผมอยู่
ชงอะไรให้เขา
ยตก
ผมอยู่ผมอยู่
วะเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวรอ
เบียร์เขาจะเอาปืนในนั้นอ่ะเดี๋ยวแป๊บ
ได้ได้ครับผมผมให้ผมให้ปืนครับไม่เป็นไรครับ
ตกก่อน โอเค
ถ้าเป็นเบอร์สี่เอาเอาอะไรผมก็ให้ได้ครับเอาเป็นเบอร์หนึ่ง
เอาวะเอาวะ
ขอบคุณค่ะ
เอา
โอเคครับ
อืมเข้ากูเฉยอืมอะไรนะแวะมาอีกแล้วเหรอ
ในขอขอคูณหกหน่อยครับเอาผมให้คูณสามแลกกันครับโอเค
เอาดิกูยังไม่มีอะไรตอนนี้ชีวิตต้องมาวิ่งฟาร์ม
ขอบคุณค่ะ
ก็เมื่อกี้ให้ไปเอาสไลด์ในโกดังไม่เข้าไปเอา
เสียงเบียร์เบาแป๊บนึงนะครับ
อืมให้เข้าไปเอาในโกดังเลยเหรอ
เปิด เสียงก่อน
แหมก็ใจเย็นก็ได
เออ ก็ทิ้งก็ทิ้งถอดทิ้งไว้ใน
้
เบียร์เบาเสียงเพื่อนในเกม
โกดังอ่ะ
ถอดทิ้งเลยเหรอ
ทำไมไม่ไปเอาอ่ะครับ
หมายถึงว่าถอด
ใช่ปืน
เวยเฮียอะไรวะเนี่ย
อื
วินดอเล็ก
ม
ถอดปืนไงนี่มีสกามาเอาตรงนี้เร็วๆมาเอา
พี่มีฉากเขียวทำไมไม่ใช้ขี้เกียจครับ
ได้แล้วได้แล้วได้ได้
สกานี่
เท่ดี
แล้วได้แล้ว
มีชานิ้วโป้งกดเอียงตัวเหรอครับใช่ครับสองนิ้วครับผมวินเล่นกี่นิ้ว
เพจ
อายุ
ครับใคร
เพจ
ยี่สิบแปด
รู้มั่งเห็นเขาบอก
อาม่าเพจอา
ครับ
เห็นเขาบอกอดเลย
ม่าชื่ออะไรครับจาน
เล่นเล่นสามนิ้วครับ
แบ็คโรดครับแบ็คโรดยี่สิบหก
อาม่าไหนวะเตะปากแม่งเป็นทางนัก stream แล้วก็พริตตี้เหรอคะใช่ค่ะ stream เป็นงานอดิเรกพริตตี้เป็นงานหลักครับไปไหนอ่ะคุกไปไหนอ่ะ
อุ้ย มีคนโอ้ยโอเคว่ะจะงัดหน้ามัน
จะเลิกทำแล้วพริตตี้ขี้เกียจ
เบอร์สองชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อเกลครับ
พี่เกียว stream อยู่เหรอคะ
เกลเอิมเอิมเอิม
ไม่จะได้ไปติดตามเพจไง
ครับ อุ้ยเขา stream กันทุกคนเลยนะ
เอาจริง
เนี่ยเนี่ยใช่ stream ทุกคนเลย
เอ้าแล้วไปบอกเขาหมดเอ้า
อ้าวบอกบทดิ
เอ้า
ก็เพจเพจ
เพราะอะไร
เอ้า
เพจเบอร์สองชื่อแบ็คโรดครับเพจเบอร์สามชื่อเบียร์สิบเอ็ดเกมมิ่งครับเพจเบอร์หนึ่งช่างแม่งครับ
ใช่
บอกให้
เบอร์หนึ่งไม่ต้องไปติดตามนะคะ
อืม เอ้า เออเอา
เพราะ
เขียนเขียน
เอาเอา
ว่าแกไม่
เข้า
เอา
น่าจะ
มา
ให้หมดเลย
แก
อืม
แกไม่น่าจะอยู่ในพื้นที่แบบนั้นได้
ฝึกนานไหมครับสามนิ้วผมก็ไม่รู้
เพราะว่ามันแบบ
พื้นที่ดี
เหมือนกัน
เอออยากเขาอยาก
ฮัลโหลฮัลโหลครับ vintorez เขาถามว่าฝึกสามนิ้วนานไหมครับกว่าจะได้กว่าจะเล่นได้อย่างvintorezนะครับ
อืมอย่าเลย
ๆก็สักพักหนึ่งครับ
วินเล่นกี่นิ้วอะครับใครรู้มั่งเห็นเขาบอกว่าเล็ก
มีรถตรงนี้
หึไอสัตว์แต่ก่อนไม่น่าใช่
อะไรเล็กอะครับ
มีรถอยู่ฝั่ง
เกลมาเกล
เออ
ตรง
ใครๆก็ไม่รักจานใครก็ไม่รักผมไอ้ยแป๊บนึงนะใครน่ะ
พี่วิน ไม่แป๊บเดียว
อืมยากหน่อยอะยิงยิงอย่างเงี้ยก็ยากหน่อยนะที่จะมาลาดอะเข้าใจปะ
มองมองไม่เห็นว่าขอโทษทีคุณวินตาเลสคุณฆ่าไปกี่ตัวแล้วเนี่ย
เฮ้ยผมยิงเยอะแล้วสิบกว่าแล้วเนี่ย
เอาดีๆคุณฆ่าไปกี่ตัวแล้ว
ยิงตั้งแต่เกมเมื่อวานเนี่ยจนวันเนี้ย
เมื่อกี้หนูยิง
เฮ้ย
flare
เรา
ไม่ได้พูด
แต่ไม่ได้เก็บ
คุณเล่นเกม
เอง
นะ
อะไรอยู่คะ
นี่ไง
เมื่อกี้ไม่เมื่อกี้แก้มยิง
เนี่ย
flare มีใครเก็บ flare หรือยังคะ
คุณคุณซันนวัชพงษ์เนี่ยพิมพ์มานี่ไง
อ๋อ
มีใครเก็บ flare ยังสรุป
เก็บแล้วขวาขวามี
แก้มยังไม่ได้เก็บนะ
flare กัน ขวามี flare กันขวามี flare กันหนึ่งห้าห้าไปเลย
สวัสดีครับทุกคน
เอ้ามีนามาอยู่ในช่องพี่เบียร์รู้จักกันเหรอครับอันนั้นคนละมีนาแล้วปะครับอันนั้นอะ
รถถังเหรอ
บ้านนู้นละมั้งบ้านที่เบียร์มาเออฝั่งนู้น
มาจากช่องเบียร์เบียร์แล้ววินครับสวัสดีค่ะ
เราจะออกไปล่าเลยใช่ปะล่ะ
ล่าดิรออะไรอะฮัลโหลครับ
ฮัลโหล <laughs> หลับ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 เหมือนจัดเลยแหมต้องแต่ขับรถนิ่มจัดเลย
นั่งนั่งรถเพลินแหละ ขอบคุณครับขอบคุณคุณจิ๊บ
นั่งรถได้หลับเลย
ไม่แก้มแก้มดู stream พี่เขาอยู่
ซี่ดาวยี่สิบห้าดวงด้วยนะครับ ฝากถามหน่อยว่ามีนารู้จักออมปะ
คันนี้น้ำมันน้อยว่ะเนี่ย
เดี๋ยว
อืม
อ่านแชทอยู่
มีคนถามว่ามีนารู้จักออมไหมครับ
เขาบอก
อ๋อรอด้วย
อืมทำเสียงอย่างนี้รอแน่นอนครับผมไปไปกัน
ลาด้วย
รอด้วยค่ะ
ค่ะมีคนถามว่า
เสียงตอแหลอ่ะเสียง
เบียร์ is Paraboy Thailand thank you thank you bro
พี่วิน เดี๋ยวเดี๋ยวแก้ม พอกูเสียงสองแก้มบอกเสียงนอกแหละ
ไม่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 คือเสียงแก้มไงเสียงแก้ม
ช็อกเลยช็อก
เสียงแก้มเองค่ะเสียงแก้มเองตอแหล
ไปไหนขึ้นไป stream มา
พี่วินค่ะ
คอมใครคอมพิโก้เหรอ
มีคนถามว่าพี่วินเล่นกี่นิ้วครับเห็นเขาบอก
แล้วคอมดี้อ่ะ ดีน่าจะ
อ๋ออยู่ข้างอ๋อบิดี้ตัว
เล็ก
อืมไปไปช่องไอเบียร์แล้วก็วนมาช่องกูอีกแล้วเนี่ย
ซ้ายอ่ะ เปิดเปิดประตูไปเลี้ยวซ้ายอ่ะ
เล่นกับใคร
อืมแต่ว่าผมขอ
เล็กฮะ
ขอปัดคำถามนี้นะครับพอดี
พี่เหรอเดี๋ยวพี่ครบสองชั่วโมงพี่ก็ลงแล้ว
ผมไม่ถนัดตอบอะไรเรื่องพวกนี้จริงๆ
ไป
ต้องขอโทษทีนะ
เข้าแผน
ก็คือ
ไปเข้าแผนการบ้านนู้น
เวลาเข้าห้องน้ำก็ต้องพกไม้จิ้มเอ้ยต้องพกแหนบไว้นะคะแค่นั้นเอง
เอาไปดึงหนวดเหรอ
เออ <laughs> เออ
เอาดีเอาหน่อยครับ
สักหน่อยจะจบกันเองคืออะไรอ่ะ รู้จักพี่กราฟร้านสเต็กไหม
เบียร์คิว thank you bro come back stronger bro
ครับอ๋อร้านสเต็ก ร้านนั้นน่ะเหรอ
thank you bro thank you for take care and support I'm strong bro
เฮ้ยแล้วน้ำมันจะหมดว่ะ
I'm trying
ใคร
ต้องกลับไปเปลี่ยน
to next
ไปค่ะ
คันเดิม
season bro
เดี๋ยวเดี๋ยว มีใครมาคอมเมนต์อ่ะ คือ ต้องบอกต้องช่วยตอบพี่เขาด้วยนะคะ ที่ว่าถามมีนารู้จักคนนู้นคนนี้ไหมคือ มีนาไม่เคยรู้จักใครในเกม จำชื่อคนไม่ได้
โอเค บ้านร้อยศพ
ไม่ยิงใครเลย
ยาวยาวนี่หมายถึงว่าแฟนกันอีกยาว
อ่า เอ้ยทำไมมันมีอะไร
โอ้ป่วยไม่เล่นแล้วว่ากูไม่เล่นกับใครสักคนแล้วเดี๋ยวกูงอน
มันมีอะไรดอกนี่ไงกำลังจะลงนะ ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
Enemies ahead!
กำลังจะลง อุ้ยมาร์คแม่นว่ะบ้านร้อยศพจริงๆด้วย ยัดหน้ามันดินี่ บ้านนี้
ได้ครับ
ตอนนี้แก้มจะ ตั้งใจเล่น
Enemies ahead!
เดี๋ยว
อุ้ยเต็มเลยว่ะ
โอ้ย
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
โอ้โหเดี๋ยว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 
ไอเบียร์น้องเจ็บ ตายหมด
หมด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 
โอ้โห
พูดยังไม่ทันขาดคำเลยพูดยังไม่ทันขาดคำหนูเป็นคน
อยู่ไหน
ดู
อ้าว
อ่ะ
เลือดกูดิไอ
พี่กอล์ฟสวัสดีครับพี่
ให้
เบียร์มึงดูเลือดกูดิ
ไม่
ฮะ
อยู่ไหน
ตีด้วย
เบียร์
อ่ะ
เกมคนอื่น
มึงดูเลือดกู
อะไรนะครับพี่
มันเล่นอยู่คนเดียว
ตึงยัง
ไม่ไม่เดี๋ยวผมจะไปแล้ว stream ให้ครบชั่วโมงเฉย
หนูปังกระสุนให้พี่เบอร์หนึ่งเขาอ่ะโอ้โหหนูโดนเดียวหมัดบันเลย
ได้ปะอาม
ใช่เหรออืม
เออทำไมอ่ะทำไมโคกปล่อยให้แบบผู้หญิงต้องมาโดนรับกระสุนแทนอะไม่เข้าใจ
ไอ้สัตว์ไอ้ดีไปดีแล้วหาอยู่ตรงไหนวะ พี่เลยจะเล่นอยู่นะ ผมผมเล่นพี่
อืมเขาพี่เด้งแหละอืมอะไร
ทำไมมันควร
กล่องเหี้ย
ก็ไม่ดีเลยเฮ้ยมีคนมา
ไอ้ที่
โอ้
เฮ้ย
มึงย้ายคอม
เฮ้ย
ยังเบียร์ไม่ได้ปั๊ม
โอ
เลือดเลือดเลือดหนู
้
ฮัลโหล
ไม่มีเลือดหนูไม่มีเลือดแป๊บนึง
เมียใส่หูฟัง เอ้ามันมาข้างหลังตอนไหนวะโอ้โห
โอ้ย
นี่นะ
ถอยมาดึงผมได้นะผมกำลังคุยอยู่
ไม่บอกเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
เขาพี่คือความหวังสุดท้ายวะ
คือไม่มีเลือดอะ
ถอยมาดึงเบียร์ได้นะครับคุณมีนา
ลืมอะไร
ดึงได้ครับ
อยู่ไหนอ่ะ
ใครขึ้น stream
อยู่ข้างหลัง
มีสองเครื่อง
ดึงก่อนได้ดึงก่อนได้ดึงมากคือเป็นโค
กูรออยู่
เอ้
เดือนนี้ฮะ
เฮ้ย
โอ้ยไอ้โหไอ้
เออ
หมด มึงดูเลือดกูดิไอ้เหี้ย
เบียร์หนีสาวเหรอ
อะไรนะพี่
แล้วเนี่ยภาพเดิมเลยไอ้
หนีสาวเหรอ
ไม่ได้ดีสาว
สัตว์ เลือดกูนี่ภาพเดิมเลย
ลูกหมดอะ
อุ้ย
มุกโคแพงเหมือน
เฮ้ยบอดอย่ายิงมา
ขาดตอน
แป๊บนึงแก้มขอเก็บเลือดก่อนนะคะแก้มไม่มีเลือดแป๊บ
เล่นกับใครวะ
เกือบแดนเนี่ย
เล่นกับคนดูเหรอ่ะ
เอาที่เกลมา
เล่นกับมี stream คน
อ๋อ
มาแบ่ง
หนึ่งแล้ว
โค้กกับ
ที่เกล
ก็
โค้กเหรอ
อ๋อ
ใช่
ตายแล้วใช่ไหมคะ
อ้าวพี่นุ๊กไปไหนนะไม่ได้ไปเล่นกับเขาเหรอ
ตายแล้วค่ะตายแล้ว
นั่งนั่งกินเบียร์เดี๋ยวพี่มาฉี่นั่งคุยกับโก้อยู่
อ๋อแล้วไปนู่นไปได้พี่
นะ
ไปรวมกลุ่มกับเขาปะ
รวมดิ
อืมเดี๋ยวผมไปด้วยผมอยากรู้เหมือนกัน ว่าของจริงเป็นยังไง
กูบอกอยู่ไม่ใช่เหรอวะเมื่อกี้ว่ามีคนมาทำไมมึงโดนยิงหลังหักกันเลยไวะไอ้เบียร์
วันนี้ เอ้ย คิดถึงอาร์ม พี่เกียว เบียร์ถอดถอดหูฟังคุยกับอาร์มอยู่เมื่อกี้นี้อาร์มมันถามว่าคอมไอคอมพี่ดีสายชาร์จแกนี่อยู่ไหน
ขโมยขโมยหมวก ขโมยหมวก โอ้ยเกล
วันนี้บ้านแคมป์มีงานไม่ไปหรอก็เนี่ยผมอยู่บ้านแคมป์ครับ
คุณแปดค่ะ
พี่บ่าวก็มาแหละครับ
อีตัวเมื่อกี้แม่งหมุนอยู่รอบเลย
พี่ พี่นุ พี่นุครับพี่นุ
ขอบ
แฟร์กันอะ
นะคะบอก พี่โคกเบาหน่อยครับน้องผม
Watch out!
แฟร์กันแฟร์กัน
จะนอน
ไปเอา flare gun ก่อน
โอเคค่ะ
มาครับ สักทีเถอะเร็วๆเดี๋ยวมันจะยิงแล้วมันจะหนีกันซะ
ไปไปไป
เฮ้ยรอก่อน
เดี๋ยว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 แป๊บนึง
ฮะเอาเอากูลืมใครวะเนี่ย
ยิงเขาทำไมโอ้ขอโทษ
มันตีนชิบหาย
นี่ก็ไม่พูดไม่จาเล
มาโชว์ขาอ่อนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ย
<laughs> ไม่ได้โชว์
โคก็เห็นแหละเข้าใจปะก็คือเห็นแหละ
พี่เบียร์จีบพี่เกลหน่อยครับโอ้
แต่ก็คือไม่สนใจไง
ทำไม ต้องแม่เบียร์น่ารักขอบคุณครับพี่แม่นะกินแล้วอย่าร้องไห้นะเบียร์โอ้
อ๋อ ร้องดังดีกว่าปะเกลอยากรู้เลยว่าเสียงฝนกับเสียงป้านี่ดังกันวะ
ไม่
เคยบอกไปแล้วไงว่ายังไงก็ดังกว่าเสียงฝน
ผมไม่ร้องเลย
อืมเสียงกระดูกลั่นน่ะเหรอ
เชี่ย
กรอบแกรบกรอบแกรบ
อย่านึก
อย่าดูดิมึงจะให้กูพูดดีกับมึงได้ยังไง พี่โคบุรีแล้วเออ
ไม่ ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็แค่สงสัยว่าเสียงกระดูกลั่นเหรอ ที่หมายถึงว่าดังกว่าเสียง
เปิดไปนะ
พี่โน้ตดูสายสายบวกที่แท้จริงพี่
ฝนน่ะ
ใครวะ
ปอกเงี้ยไอ้เหี้ยเสียงกระดูกแบบ
ดูพี่ดู
เฮ้ยรถใครวะไอเบียร์คุณคุณ
ไอ้เหี้ยบ้านแคมต้องไปกิน
รถมันจอดจอดก่อนจอดก่อนเบียร์มีเบียร์มีปืนจาน
ซื้อผ้าเช็ดเท้า
ไม่ไม่ไม่จอดก่อนเหี้ยอะไรมันนอนอยู่นี่
เฮ้ยมันลงจากรถไปได้วะ
เจ้าชู้กับโค้กไปเบียร์นี่แหละ
อืมใช่ป่ะพี่นุ
ใช่
อืมฮึอะไรนะ
แล้วมันอยู่หลัง flare gun ตัวหนึ่ง
Enemies ahead!
อยู่ในบ้านไอ้ในโกดังบ้านหรืออะไร
มันวิ่งหนีแล้วอะ นั่งหลบมุมไปแล้วอะไม่ไม่ไม่ครับอยู่กลางทุ่ง
มันวิ่งออกเหรอ
ใช่วิ่งออกไปแล้วนู่นไง
มันอยู่ชั้นสองอ่ะเมื่อกี้เกียวเห็นอ่ะ
เฮ้ย อุ้ยสัตว์พุทธังรัตนังมันตามหรือยัง
โอ้ย
หมดแล้วหมดแล้ว
อุ้ยพุทธังรัตนังธรรมังรัตนังสังฆรัตนัง
เย่ อุ้ย อืม
ฝากอาร์มหน่อยมันน่าจะ stream อาร์มมันขึ้นไป set stream อยู่ครับ
เฮ้ย คนเดียวคนเดียว เอ้ย
แล้วผมจะไปพี่นุมาด้วยใช่ครับ พี่ปื๊ดมาด้วย ปื๊ดปื๊ด
ไปครับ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 ทุกคนไปครับ
ผมส่งมาแล้วครับ
อะไรนะ
เก็บมาเก็บของครับขึ้นรถครับ
นี่เขาบอกส่งดาวสิครับ
ส่งดาวสิครับ
ส่งมาแล้ว
กลับมา
นี่ไงครับส่งดาวอยู่
ดูดิ ดูดิ ดูดิดูดู
เดี๋ยวพี่นุ เดี๋ยวพี่นุหลังจากส่งดาวพี่นุจะไปส่ง
โอ้ไม่โอเคว่ะ
ส่ง
เสียง
ขึ้น
เงินด้วยครับ
โคกน่า
รถไม่น่าเลย
ตอนนี้
จะเป็นเสียงป้ากระโดด
กำลังรวบรวมเงินไปส่งเงินอยู่ตอนนี้
ถีบพี่วินใช่
บอกเอามาสามแสนกินให้หมด
แป๊บนึงนะตรงนี้ไม่อะไรบ้างเนี่ย
ไม่ส่วนสูงโคกไม่น่าจะต้องกระโดดเปล่า
สูงอยู่ร้อยหกสิบ
เฮ้ยบูลลี่ว่ะ
สูงอยู่ร้อยหกสิบโธ่
แหมมึงก็ตัวเท่ากูเลยพูดเยอะจังไรสัตว์
แล้วว่าแล้วแล้วแล้วว่าผมตัวน้อย เนี่ยไม่ไหววะ
อืม
อุ้ยอุ้ยซ้ายซ้ายซ้าย
อุ้ยใครยิงมาดังป๊อก
จอดดิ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 
อุ้ยอุ้ยเล่นลิ้น
จอดดิอยากยิงอยากยิง
อ่ะ
มาเรามาวัดปืนจานกันไหม
อ่ะมึงยิงมึงยิงอ่ะ
ไม่มีที่เล่นเลย
มันอยู่ไหนวะไอเบียร์
ซ้ายซ้ายเนี่ยตรงมัสยิดได้เห็นปะ
ตรงไหนคือมัสยิดอ่ะ
นี่ยังไง
มึงรู้สับมึงเข้าใจอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยมัสยิด
เห็นปะตอนแรกมันอยู่ตรงนี้เว้ย ยิงแม่งดิ หาไม่เจอว่ะ ไปไหนแล้ววะ มันคิดว่าเราขับรถหนีปะวะ
อ๋อเอ็งคิดผิดแล้ว
หามันไม่เจอหรอวะ
ขึ้นรถขึ้นรถสาว
อ่ะ
พี่ทำอะไรอ่ะ
โคกสูงเท่าไหร่นะ
ๆอ้าว
สายดิมไอเหรอ
โคกสูงเท่าไหร่นะ เมตรครึ่งเหรอ
อ๋อไม่ได้เอาขึ้นไปไง อะไรนะ
โคกสูงเมตรครึ่งเหรอ
อ๋อไม่ได้เอาขึ้นไป stream เลยเหรอ
เฮ้ยอย่าพูดเยอะดิฮัลโหล
เจอ stream แต่จี ทีเอนี่หว่า
อืม
โอ้ย
ข้างหลัง
เนี่ยอยู่มัสยิดอุ้ย
อุ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ใครเขาสอน
แตก
ใครเขาสอนคุณขับรถ
น้องหนึ่ง
มันมีอีกตัวฝั่งโน้นอะข้างข้างหลัง
สองตัวนะไม่ใช่ตัวเดียว
บนบ้านมี
เออ
อืม
แล้วพรุ่งนี้สตรีมประมาณกี่โมงพี่
เฮ้ยเอ้าเน็ตติด
อุ้ย
เบียร์
มีระเบิดไม่เอามีระเบิด
น่ารัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา
ขาเข้ามาขาเข้ามาขาเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยดูมันดิ
นี่เนี่ยสองเนี่ยสอง น็อกเบียร์
เหลือซ้ายตัวหนึ่ง
อยู่ชั้นสองหน้าข้างหน้า
เหลือบ้านซ้ายตัวหนึ่ง
ซ้ายตัวนึง
เปิดบ้านซ้ายหน้าแหลมนะ มาแล้ว เจ็บมาก
แตก
ไม่
ปวดแล้วล่ะ
เนใส่ เนใส่เพื่อนเฉย อย่างชอบเลย
ผม คนดูคนดูเห็นใช่ไหมว่าผมไม่ได้ตั้งใจ
อ้าววันนี้มา stream ประมาณกี่โมงพรุ่งนี้กลับบ้านครับ
เน็ตมันติด
อีกแล้วว่าเป็นเกลอีกแล้วว่าโคตรเซ็งเลย
คนดูเห็นใช่ไหมว่าว่าผมไม่ได้ตั้งใจไหม <laughs> ผมเน็ตจริง
โคตรชั่วเลยแม่ง มึงตั้งใจใช่ไหมโค
เฮ้ยไม่ได้ตั้งใจเมื่อกี้อ่ะถามคนดูได้เลยถามคนดูในช่องได้เลย
พรุ่งนี้เบียร์กลับบ้าน กลับบ้านชัยนาทครับ
ไอ้สัตว์เลยกูยังขำเลย กูเครียดเราจะระเบิดแล้ววะ
แม่ง เนี่ยเราไม่ตั้งใจทำไมต้องขำวะ
มันตลกเว้ยเพราะเน็ตมันปิงเน็ตมันปิงพอกดปล่อยระเบิดปุ๊บระเบิดมันก็ไม่ยอมออกไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เบียร์จะกลับบ้านไปหาแม่ครับคิดถึงแม่ ยิงผมทำไม
ไม่ใช่แหละ
แต่เบียร์ตัวน้อยจริงอย่าไปเถียงกับเขาใช่ไหมตัว
อ้าวจริงๆจริงๆถามคนดูดู
ความสูงพี่โคกตอนเดินด้วยระวัง
น้อยนิดเดียว
เผื่อไปเหยียบเท้าซวยเลย
เจี๊ยบไปไหนเจี๊ยบนั่งอยู่ข้างนอกครับ
โอ้ บอกแล้วว่าอยากกระโดด
ดีที่ตัวเองไม่โดนดอก
ไม่ต้องกระโดด
กลับนานไหมครับกลับถึงวันอาทิตย์นะครับ เบียร์อาจ stream เป็น stream ออมเล็ตอะไรเงี้ย
แตกหนึ่งจริงเองพี่โคกตั้งใจแน่ๆตั้งใจใช่ปะเนี่ยมีแต่คนบอกว่าตั้งใจ
ไอสัตว์ กลับไปย้อนดู stream ผม
แล้วพี่เบียร์มา
ถ้ามีแผนปะเอาคืน
ได้เลยคุณโบลิน
แล้วพี่เบียร์มาวันไหน
ผมอยู่กับพี่โคกเยอะรู้นิสัยดีใช่ปะพงศักดิ์
มาทีวันอาทิตย์เลยครับ
คำนวณไปแล้วเชี่ย
พี่เบียร์อย่า
กับการต้องแกล้งกูนี่คือถึงขั้นต้องคำนวณเลยวะ
พูดเพราะเกิน แต่อายุน้อยกว่าอ๋อไม่ไม่เป็นไรครับ กลับมาวันอาทิตย์เลยครับขอใส่กลางหนึ่งที
ดูดิทุกคน แต่ว่าพี่โคกครับ
วง
ใส่แค่นี้พอได้ปะ
เจตนา
<laughs> เบียร์เบียร์ว่าไงครับ
งอนเลยไม่งอนหรอก
พอนอเดินทางปลอดภัยนะคะพี่เบียร์
เกลโดนมันปาระเบิดใส่จนชินแล้ว
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
แก้มแก้มดูดิแก้มเราโดนแกล้งอะ
โอเคครับขอบคุณน้องน้ำมากเลยเดี๋ยวขึ้นไหมครับวันนี้ไม่น่าจะขึ้นครับเอา
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว
ดูคนดูก็
เล่น
แก้ม
คิดดูเนี่ย
ไปปาร์ตี้
รอคลิปค่ะ
คือการที่ผม
กัน
คือการที่ผมทำดีอะไม่มีค่าอะไรหรอกคนเขาก็มองในจุดที่ผมเคยทำผิดนะเนาะ
ต้องตัดผมแล้วใช่ครับเดี๋ยวกลับไป
แก้มมองเห็น
อืมก็คือแบบ
กลับไปตัดผม
ค่ะแก้มมองเห็น
กลับไปตัดผมครับเรื่องเมืองใหญ่บ่อยทำให้เก่งจริงไหม
อืม
พี่โคคิดแผนนี้ประมาณสามเดือนโอ้โห
ก็ลงมาแล้วมันได้ยิงเลยครับ
ไอเบียร์มันหลับปะวะนะ เบียร์ทำอะไรอ่ะ
ผมคุยคุยธุระอยู่
อ๋อ
เจี๊ยบจะ stream ไหมวันนี้ไม่ไม่ stream ครับ ขอทำธุระกันอยู่ เดี๋ยวอยู่ถึงตอนไหนอ่ะ อยู่น่าจะอยู่อีกแป๊บหนึ่งมั้งครับเดี๋ยวผมจะไปรวมแก๊งแล้ว ก็ลง stream ทำท่า
โอ้กูขำ
I love you แนบแก้มหน่อยนะครับปิ้วปิ้ว
ลูกเพจว่ะ กูขำลูกเพจลูกเพจโคกอะ
ทำไม
ชอบคลิปที่พี่เบียร์ไปรายการพี่แท็ก
ทำไม
พี่โคกคิดแผนนี้มาประมาณสามเดือนครับ
มาก ไม่มัดจุกแล้วเหรอคะไม่มัดแล้ว
อีกคนบอกว่าตอนพี่โคกปาระเบิดก็พยายามมองป้าเพื่อเดาว่าไปทางไหน พอเห็นแล้วก็สร้างสถานการณ์เพื่อปล่อยระเบิด
พลอยพัดชอบราคา
พวกมึงนี่มัน
ใครอยู่บ้านแคมบ้างโหอยู่เยอะมากเลยครับ
เอ อ ดีว่ะ
มีอยู่ อยู่มี มีเบียร์มีอาร์มมีพี่ตินมีรถเฟียสมีตะบาส online24ครับแล้วก็มีพี่นุมีพี่ดี้มีเอิญ
อืม
มีแฟนเอิญแป้งมีหลายคนมากเลย พี่ตรงไหนพี่ไม่ mark บ้างวะพี่ฮัลโหล
ฮะ
mark หน่อย
mark หน่อยเนี่ยพี่ยิงน็อกคนเนี้ยในเมืองน่าจะมี
Watch out!
เมืองน้ำเหรอ มันโผล่มา
Marked a
ไอ้
น็อก
location.
ตรงนี้มี
ได้ไงวะพี่ มันโผล่มายิงเหรอ
มันนอนอยู่
อ๋อเข้าห้องน้ำไปเห็นละ
เออมันนอนอยู่ มันคลานออกมา
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ตายไม่ใช่เหรอ
น็อกน็อกน็อก
อ๋อกูยิงมันตายด้วย ข้างน้ำไหนเนี่ยที่มึงยิงน็อกอะ
ห้องน้ำหน้าบ้านระเบียง
ตามละมีอีกตัว
ตัวอยู่ไหน บ้านระเบียงมีวะพี่โค
เข้าบ้านมาละใช่ใช่ใช่
เคยเห็นแล้ว ระเบียงแล้ว
ให้แม่บ้านที่อยู่บ้าน
ให้บ้านบ้านอยู่บ้านแคม
โอ้ยเฮ้ย
แคมป์
เฮ้ยไม่โดดมาหาผมวะ
เอามาดิ ตายหมดปะ
หมดแล้วหมดแล้ว ใครเนี่ย
เอ้าไฟตกไหมคะ
กำลังใจหน่อยจะไปอ่านหนังสือต่อละ
หน่อยไปอ่านหนังสือต่อละ
ให้แม่บ้านที่อยู่บ้านแคมป์ <laughs> ครับ
นั่น
ขอบคุณน้องอายด้วยนะดาวเก้าสิบเก้าดวงน้องอายเข้ามากันเต็มเลยน้องอายไม่มาเหรอ
ปืนเอดับเบิลยู ยังอยู่ในกล่องนะคะ
ให้กำลังใจ
เอดับเบิลยู
กำลังใจหน่อยจะไปอ่านหนังสือต่อละ
A
สู้ๆนะครับอ่านหนังสือขอให้สอบได้นะครับ
W
ตั้งใจสอบ รับรองครับ อ่านหนังสือ และตั้งใจสอบได้แน่นอนครับ
หน้ากูมีมาร์ตี้หนึ่งวะ
อุ้ย
เจ็บจัดจัด
ตรงไหนมาวะเนี่ย ถ้ามันออกซ้ายมาเบยิงให้ได้หมดเลย
อยู่หน้าพี่ เนินเนินไกลเนินไกล
ไกลไหนวะ
เนินไกล
เนินนี้เหรอ
มาร์กเนี่ยมาร์กเหลืองมาร์กเหลืองมาร์ก
Enemies ahead!
โอเคโอเค
เหลือง
เดี๋ยว
อ้อมซ้ายอยู่เดี๋ยวดักซ้ายให้อ่ะ มันวิ่งซ้ายไม่ได้แน่นอน บอกว่ามีเนินนู่นเลยอ่ะ
มีสไนวะ ใช่ใช่ใช่เนินมาร์กเหลืองไง แต่มันอยู่นอกวงนะมันต้องเข้าวง
แล้วตอนนี้มันขับรถมาเหรอ
มีประมาณสามตัว
เห็นตอนแรกมันยิงใกล้
ใช่ใช่
โอ้โห
อ๋อ
มันนอนกันเต็มเลยอะข้างบน
หึข้างบนไหนวะ
ไม่ใช่ข้างบนครับตรงเนื้อนั่นแหละสองสามตัวเลยพูดผิดพูดผิดมีนาพูดภาษาไทยไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ้าว แล้วมีนาพูดภาษาอะไรเก่งครับ
มีนาเป็นคนจีนค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่เบียร์ที่พี่เบียร์ปักหมุดเอาไว้คือแปลว่าอะไร
อ๋อเฮ้ยมันขับรถออกซ้าย
อืม อะไรนะครับ
มีนาถามว่าที่พี่เบียร์ปักหมุดเอาไว้มันคืออะไร
คือคนส่งดาวครับผม
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวนะ stream พี่นี่หนูแบบติดตามอันแรกเลยนะ
ใช่เหรอครับ
จะบอกให้
ใช่เหรอแล้ว stream ผมอ่ะ
อ๋อ
ใช่
โอเคครับขอบคุณครับ
แล้ว stream ผมมา
ไม่ไม่คือก่อนหน้าไม่ไม่ไม่เคย stream ไม่ไม่เคยไม่เคยติดตามใครเลยจริง
อ๋อขอบคุณ
ไม่แล้ว stream ผมมาโอ้เศร้าอ่ะเล่นด้วยกันติดตาม stream เดียวคนเดียว
ๆเดี๋ยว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 มีนาออกไปก่อนไม่ไม่เดี๋ยวแก้มออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวแก้มดูเพราะว่าแก้มแก้มต้องแบบแก้มแก้มเล่นไม่ขนาดอะเล่นเฟซไม่ขนาดด้วย
อืมจะร้องว่ะ อ๋อไม่ถนัดไม่ขนัด
อ๋อ ขนาดขนาด
ใช่ค่ะไม่ถนัด
ขนาด เฮ้ยบูล
ไม่
ถนัดถนัด
ลี่เหรอเ
ถนัด
พอถนัด
ฮ้ยบูลลี่เหรอวะเขาบอกว่าเขาพูดไม่ชัด
ไม่ก็แค่บอกเขาว่าเขาพูดผิด
อ๋อแค่บูลลี่
ไม่ไม่แก้มเป็นคนจีนใช่แล้วพูดพูดไทยไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่
อืม
เนี่ยคือมึงงัดกันอยู่ในเมืองนอกวงแล้วนะ
อืม
อันนี้อันนี้ดีนะที่บอกก่อนว่า
อุ้ย
stream ไม่งั้นคือสันดานดิบมันออก
อ๋อโอเค
ไม่ใช่เหรอ
โอเค ผมบอก
อุ้ย เบียร์เป็นคนยิงกูมาว่ะ
ซ้ายไง
จากในเมืองน้ำว่ะ
เมืองน้ำอ่ะ
ไม่เมืองน้ำเมืองน้ำเออ
ก็ซ้ายเมืองน้ำไงไปส่องอยู่หาไม่เจอวะ ยายพวกนี้ก่อนได้ปะวะ ไอ้ร้อยนัดเนี่ย
คือมึงใส่กันอยู่นอกวงเลยเหรอมึงเปรี้ยวยังอ่ะ
เออ เปรี้ยวสัตว์เลยอะ
โอ้โหโล่งมากเลยเล่นตรงไหนเนี่ย
วงอยู่กับเรา ไม่โดนโซตายหมดแล้วเออ
โอ้โหแม่งตายวงรัวๆเลยวง
น็อกวงหมดเลยอะเดี๋ยวหาไม่เจอเลยสักตัว
โอ้โห
โอ้
เหลือไอตัวเมืองน้ำตัวเดียวเหลือเมืองน้ำตัวเดียวที่ยิงกูเมื่อกี้ล่าสุด
อืม
อะไรวะน่าสิบกว่าคนไอ้เหี้ยตายหมด
ได้วงหมดเลย อย่างวะ
ติดตามไว้แล้วนะคะขอบคุณนะคะ วันนี้พี่เป็นหน่วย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 คืออะไรอะ กดติดตามพี่โคกด้วยครับและที่สำคัญอย่าลืม
ตรงไหนวะ
report ด้วย ติดตามผมด้วยช่องสามทุกคืน
ไม่รู้เหมือนกัน
สันดานดิบสันดานดิบสันดานดิบนี่ดิบขนาดไหนอะครับคงไม่มีใครซามกว่าวิน
วันศุกร์จะเห็นใน ทีวีตลอดเลยอะ
ก็คือแบบ
เตอร์เลสแล้วผมบอกให้แค่นั้น
ใช่เหรอ
อืมเข้า
แหละ
ค่ะ
ที่กูอีกแล้วเหรอ
อืม ผมว่าต่อให้ต่อให้แก้มดิบแค่ไหนก็ ผมว่าไม่น่าจะเกินวินเตอร์เลสอะ แค่นั้นอะ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
พี่เล่นแบบนี้นี่คือถ้าพี่ไม่ stream นี่เราเล่นรอบนอกกันได้นะ
อืมผมเองเหรอครับ
ใช่อ่ะเอ๊ะ
อืมนอกรอบเลยเหรอ
โอ้ย
เย
เล่นนอกรอบเลย้เหรอ
นักรอบด้วยอ่ะ
อืม อยากสอนภาษาอยากสอนภาษา